สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคน ในคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกๆคนไปทำความรู้จักกับไดโนเสาร์กินเนื้อชนิดหนึ่ง ซึ่งมีเอกลักษณ์ตรงบริเวณแผงกระดูกสันหลังครับ คอนคาเวเนเตอร์ ชื่อของมันมีความหมายว่า นักล่าแห่งคอนคา เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดกลางที่จัดอยู่ในประเภทซอริเชียน จัดอยู่ในกลุ่มเทอโรพอด และจัดอยู่ในวงคาคาโรดอนโทซอริดครับ พบในประเทศสเปน มีชีวิตอยู่ในยุคครีเทเชียสตอนต้น เมื่อประมาณ 130 ล้านปีถึง 125 ล้านปี มีขนาดโดยประมาณ 5 เมตร ถึง 6 เมตร มีน้ำหนักไม่เกิน 1 ตันครับ มีลักษณะที่โดดเด่นนั่นก็คือกะโหลกศีรษะที่มีขนาดใหญ่ ยาวแคบ มีสันหงอนเล็กๆ ขึ้นอยู่เหนือดวงตาทั้งสองข้าง มีฟันที่คมกริบราวกับใบมีดหรือมีดหั่นเนื้อที่เรียงเต็มขากรรไกร มีแกนกระดูกสันหลังที่ยื่นออกมาโดยระดับที่ไม่เท่ากัน ซึ่งแปลกมากถ้าเทียบกับไดโนเสาร์กินเนื้อชนิดอื่นๆที่มีแผ่นหลัง อย่างอะโครแคนโทซอรัส ซึ่งเป็นญาติของมันที่มีขนาดใหญ่กว่า หรือจะเป็นสไปโนซอรัสไดโนเสาร์กินเนื้อที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับจระเข้ครับ และในคลิปต่อไปเราจะพาเพื่อนๆทุกๆคนไปทำความรู้จักกับไดโนเสาร์ชนิดไหน ก็ต้องรอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีครับ